แล้วก็ เเด็กบดินทร์เข้ามาเยอะเพราะว่าเด็ก gift math บดินทร์เก่งมากจำได้ไหม ลูกศิษย์จะจำได้ว่าอาจารย์จะบอกว่าบดินทร์นี้ต้องยอมรับว่า gift math เขาเก่งจริงๆคือ gift math บดินทร์กับ gift math สวนกุหลาบนี่เก่งที่สุดในประเทศไทย แต่กิฟวิทย์บดินทร์สู้เตรียมน้อมไม่ได้ห่างกันหลายช่วงตัว แต่เรากำลังจะพัฒนา math เราขึ้นไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ไปตีเขาอีกนะ เอ่อบดินทร์จะติดเยอะก็จริงแต่ว่าพอรอบสองไม่มีไม่มี math เนี่ยบดินทร์จะหายเกือบหมดนะฮะ เหมือนปีที่แล้วเนี่ย นะ เอ่อ สองคนแรกเราคะแนนเท่ากันจริงๆนะครับคะแนนเท่ากัน เอ่อ ในบรรดา ตอนที่สอนมสองเนี่ย ทั้งตัวเด็กเองทั้งรุ่นพี่และผู้ปกครองนี่จะรู้ว่า เจ็ดรุ่นของ gifted ที่ทำมาเนี่ย ผมจะบอกว่ารุ่นที่เก่งที่สุดคือรุ่นมสอง รุ่นนี้รุ่นเก่งที่สุดเพราะว่า เด็กเก่งไล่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 กันมาเป็นแผงเลยนี่หรอไหม ผมก็บอกว่า ถ้าติดเนี่ยมันก็จะติดเป็นแผง แต่ผมก็จะทายว่าไอ้คนที่เป็นที่หนึ่งเนี่ยอยู่ในกลุ่มสองสามคนนี้ มันก็สลับที่กันจริงๆนะ แล้วก็ติดเป็นแผงเนี่ยผมก็บอกว่า น่าจะไอ้แม็ปนี่เป็นเกณฑ์ แม็ปยกมือขึ้น อ่าคุณพ่อแม็ปอยู่การบินไทยใช่ไหมนะ เดี๋ยวเพิ่งตบมือ เพราะว่าแม็ปนี่ผมจำได้แม่นเลย เรียนครั้งแรกเลยรู้สึกจากวันแรกกับวันที่สองเนี่ยคะแนนออกมามันได้ศูนย์หรือมันตกเนี่ย ผมบอกบอกบอกเจ้าแม็ปกดโทรศัพท์หาพ่ออย่างนี้มันก็กดเบอร์พ่อมานี่ผมก็คุยกับพ่อแกว่าลูกเป็นแบบนี้แบบนี้ผมก็ว้าไป สักยังไม่ทันเที่ยงอ่ะ